Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีกรกฎประจำเดือนพฤษภาคม ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎนั้น จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใคร ไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคต พร้อมกับสรุปไพ่ในช่วงท้ายของคลิปนะ ให้กับชาวราศีกรกฎนั่นเองนะคะ โอเค ในส่วนแรกนี้ขอเปิดไพ่ในอดีตนะคะ ไพ่ในอดีตของชาวราศี กรกฎ สองดาบ ราชินีถือดาบ อัศวินถือถ้วย เด็กถือไม้และต่อมาด้วยหกเหรียญ โอเค ไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกเลยนะคะ ก็คือไพ่สองดาบที่บอกให้รู้ว่าในช่วงอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีกรกฎนั้นนะ รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมีโลกสองใบ นะคะ หรืออาจจะมีการคบหาดูใจหรือคุยคุยกับอีกคนนึงไปพร้อมๆกับคนที่เป็นตัวจริงอะไรประมาณนี้ จึงทำให้ไม่สามารถที่จะเลือกได้นะคะ ปิดหูปิดตาตัวเองนะคะ อยากจะคบกับคนทั้งสองคนไปพร้อมๆกัน จึงกลายเป็นรักสามเศร้าก็ได้นะนะ เรียกว่ารักสามเศร้าก็ได้นะคะ แต่อาจารย์รู้สึกว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นปกปิดเอาไว้นะคะว่า ตัวเองน่ะคบกับคนสองคนในเวลาเดียวกัน หรือว่ามีโลกสองใบอะไรประมาณนี้ พยายามที่จะปกปิด พยายามที่จะไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้เลยนั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้ากลัวเขารู้แล้วทีนี้เขาจะบอกให้คุณเลือกใครสักคนหนึ่ง คุณเลือกไม่ได้ไงนะคะ อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนเหมือนเพลงทาทายังเลยนะ ต่อมาเป็น Queen of Swords นะ สำหรับไพ่ใบนี้เอง ผู้หญิงชาวราศีกรกฎนั้นนะคะ คุณมีจุดยืนเป็นของตัวเอง มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆทั้งสิ้น โดยเฉพาะในหน้าที่การงาน ที่จะต้องต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรค จนกว่าคุณจะได้มาอยู่ตรงจุดนี้ได้ มันเหนื่อย มันหนักแค่ไหนนะคะ คุณจึงรู้คุณค่าของการที่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้มันยากขนาดไหน คุณจึงอยากจะรักษาตำแหน่งหรืออยากจะรักษานะคะ สิ่งที่คุณเชื่อ ไม่มีใครมาเปลี่ยนความคิดของผู้หญิงชาวราศีกรกฎได้เลยในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะจะมีคนคบหรือจะคบกับใครก็ตามนะคะ ขอให้เคารพในการที่คุณนั้นเชื่อหรือสิ่งที่คุณทำอะไรสักอย่างหนึ่งจะคบกับผู้หญิงชาวราศีกรกฎได้นานนั่นเองนะคะต่อมาคือผู้ชายชาวราศีกรกฎไพ่ใบนี้ก็บอกให้รู้ว่าคุณได้มีการคบหาดูใจกับผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะแล้วเธอเป็นคนที่ ตัดสินใจค่อนข้างเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดแล้วก็ไม่ย่อท้อต่อสิ่งใดๆก็ตามในหน้าที่การงานส่วนมากของเธอจะมีการตัดสินใจแบบเด็ดขาดเด็ดเดี่ยว นะคะในเรื่องของการทำงานของเธอด้วยนั่นเองจึงทำให้บางทีเวลาหน้านิ่งๆเธอค่อนข้างที่จะหน้าเหวี่ยงหรือว่าหน้าดุนั่นเองนะคะ ต่อมาไพ่ในอดีตก็คือ Knight of Cup ใบนี้นะก็บอกให้รู้ว่าในความรักที่ผ่านมาของชาวราศีกรกฎไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ คุณมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณนะมีคนมาจีบมีคนมาทำความรู้จักกับคุณหรืออยากจะมีคนที่แบบอยากเข้ามาในชีวิตของคุณนั่นเองนะคะคือสนใจชีวิตของคุณ แต่ ก็ขึ้นอยู่ว่าชาวราศีกรกฎนั้นจะเปิดใจมากน้อยแค่ไหนแต่อาจารย์รู้สึกว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ต่างถิ่นต่างแดนกันต่างจังหวัดหรือบางคู่อาจจะต่างประเทศกันไปเลยก็มีเช่นเดียวกันนั่นเองนะสำหรับไพ่ Knight of Cup นั่นเองนะคะไพ่ถ้วยคือสัญลักษณ์ของความรู้สึกความรักความเป็นครอบครัวนะคะคือถ้าเข้ามาในชีวิตของชาวราศีกรกฎคือเขาคนนั้นคือมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณมาเป็นอันดับหนึ่งนั่นเองนะเขาจึงอยากเข้ามาจีบเขาจึงอยากเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณนั่นเองเนาะต่อมาไพ่ Page of Wands ในอดีตของชาวราศีกรกฎนั้นนะคะไพ่ใบนี้เขาบอกให้รู้ว่าถ้าชาวราศีกรกฎคนใดที่เคยคบกับคนที่อายุน้อยกว่าตัวเองเขาคนนั้นนะคะจะมีความรับผิดชอบเกินตัวเกินวัยของเขาหรือว่ามีวุฒิภาวะมากกว่าเพื่อนวัยเดียวกันของเขานั่นเองนะคะหรืออาจจะเป็นคนที่ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยส่งเสียตัวเองไปเรียนไปด้วยตั้งแต่อายุยังน้อยจึงเป็นคนที่มีอดความอดทนมุ่งมานะอุตสาหะนะคะกว่าเขาจะมีวันนี้ได้นั่นเองและก็ใครมีบุตรบริวารช่วงนี้เขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในการเรียนนะในการทำงานถ้าเขาทำงานแล้วนะคะถ้ารู้สึกว่าเขาเป็นคนเรียนเก่งด้วยนะในช่วงนี้นะคะ คุณควรสนับสนุนในสิ่งที่เขาชอบในสิ่งที่เขาอยากจะเป็นอันนี้จะทำให้เขานั้นมีความสุขแฮปปี้แล้วก็มีความตั้งใจในการเรียนมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะคะต่อมาไพ่ใบสุดท้ายในช่วงอดีตของชาวราศีกรกฎเป็นไพ่หกเหรียญนั่นเองนะคะเป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่าเอ๊ะ นะคะ การที่คุณสงสารใคร การที่คุณช่วยเหลือใคร คุณเป็นคนที่ขี้สงสารนะ สำหรับชาวราศีกรกฎในช่วงอดีตที่ผ่านมาด้วยนะคะ แต่การที่คุณไปช่วยเหลือใคร การที่ใครมายืมเงินคุณ แล้วก็คุณก็ให้เขาไปด้วยความสงสาร ยืมได้ก็เหมือนให้อ่ะ อ่ะ พูดอย่างนี้เถอะ ก็ยังไม่ได้คืนนะคะ อันนี้ทำให้ชาวราศีกรกฎบางคนเจ็บช้ำน้ำใจไม่น้อย หรือตัดขาดญาติมิตรเพื่อนสหายเนี่ยมาหลายคน ก็เพราะว่าคำว่ายืมแล้วไม่คืน นี่เองนะคะ เพราะว่าด้วยความสงสารด้วยความเห็นใจนะคะนะจึงทำให้คุณนั้นเป็นคนที่เอ๊ะดูเป็นคนใจอ่อน ดูเป็นจุดอ่อนนะคะ ที่คนนั้นจะเข้ามาแบบหวังแค่ผลประโยชน์นะคะ บางทีความรักของชาวราศีกรกฎในช่วงอดีตที่ผ่านมาบางคนเข้ามาในชีวิตของคุณหวังแค่ผลประโยชน์ หวังชื่อเสียงเงินทอง หวังเกียรติยศหน้าที่การงานของคุณที่สามารถไปช่วยเหลือหรือว่า support เขาได้ก็เท่านั้นเองนะ นี้ต้องระวังนิดนึงนะ แต่ยังไงมันก็เป็นไพ่ในอดีตไปแล้วล่ะนะคะ ส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุลม ธาตุน้ำ ธาตุไฟ แล้วก็ธาตุดิน ต่อมาจะขอดูไพ่ปัจจุบันให้กับชาวราศีกรกฎนะคะ โอเค ไพ่ใบแรกนะ The Lover สองถ้วย หกไม้ The Fool และก็ไพ่สี่ดาบนั่นเองนะคะ โอเค ไล่เรียงที่ไพ่ใบแรก ก็คือไพ่ The Lover เป็นไพ่ประจำราศีเมถุนนะ มีชาวราศีกรกฎที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีเมถุนอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้นั่นเองนะคะ ก็เป็นความรักที่ คิดว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นนะคะ มีการคบหรือคบกับอีกคนนึงเอาไว้เผื่อเลือก เผื่อเสียใจอกหักจากเราหรือเขาเขาก็ยังมีคนหนึ่งเผื่อเลือกเอาไว้หรือเผื่อรักเอาไว้อยู่นะคะ ขอเรียกว่าเป็นรักสามเศร้าก็ยังได้เลยสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ การที่คุณจะคบใครคุณก็ควรที่จะดูให้ดีๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยงว่าจะเป็นรักสามเศร้าเราสองสามคนนะ และก็อีกกรณีนึงนะคะ มีผู้ใหญ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมีอิทธิพลกับความรัก ของคุณทั้งสองคนอยู่พอสมควรนะคะถ้าคุณสองคนรักกันไม่มากพอเข้าใจไม่มากพอนะคะ ผู้ใหญ่นั้นอาจจะเข้ามาแทรกแซงในความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนได้นะ ต่อมาเป็นไพ่สองถ้วย ไพ่ใบนี้ก็บอกให้รู้ว่าชาวราศีกรกฎนั้น ใครที่รอคอย ใครที่คิดว่าเอ๊ะ เมื่อไหร่คนที่เข้าใจเรา เมื่อไหร่ศีลเสมอกัน เมื่อไหร่คนที่มีความคิดนิสัยไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันจะเข้ามาในชีวิตของเราสักที มีโอกาสจะเป็นไปได้สูงว่าคุณจะได้เจอกับคนคนนี้ในช่วงปัจจุบันนี้หรือบางคนได้เจอแล้วนะคะ ข้อสังเกตง่ายๆ คือมีนิสัยไลฟ์สไตล์คล้ายๆกัน หรือเป็นคนที่แค่มองตาก็ ก็รู้ใจอะนะ คนแบบนี้หายาก ถ้าเจอแล้วก็ขอให้รีบคว้ารีบรักษาเขาเอาไว้นั่นเองนะคะ มีโอกาสที่จะสมหวังไปจนถึง เข้าสู่ประตูวิวาห์ได้เลยนะคะ และมีบางคู่ชาวราศีกรกฎนะคะ กับคนรักนะคะ ที่แบบว่าอาจจะรักกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ความรักสุขสมแฮปปี้ดี มีโอกาสที่จะจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์เหมือนไพ่ใบนี้เลยนะคะ ก็โอ้ congratulation ด้วยก็แล้วกันนะคะ ต่อมา เป็นไพ่หกไม้นะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่เปรียบเสมือนเป็นตัวตนของคนที่รับราชการ นะคะ คนที่มีผู้คนนั้นให้เกียรติ งานหรืองานที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีก็ได้ ถึงแม้จะไม่ได้ร่ำรวยอู้ฟู่อะไรมากมาย แต่ว่ามีเกียรติ มีกิน มีศักดิ์ศรี หรือเกี่ยวกับรับราชการก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อาจารย์รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่เป็นตัวตนของไพ่ใบนี้ หรืออาจจะเป็นข้าราชการ หรืออาจจะเป็นคนที่มีผู้คนให้เกียรติยกย่องในสังคมอะไรประมาณนี้นะคะ และชาวราศีกรกฎคนใดนะคะ ในช่วงปัจจุบันคิดว่า เมื่อไหร่นะจะได้เลื่อนเงินเดือนใหม่ จะได้เลื่อนขั้นเงินเดือนเลื่อนตำแหน่งอะไรเงี้ย มีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงนะคะ เพราะว่าได้ไพ่หกไม้คือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนนั่นเองเนาะ ต่อมา The Fool นะคะ ไพ่ใบนี้คือมีความเป็นอิสระเสรีเจ้าสำราญหรือมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องในช่วงปัจจุบันของชาวราศีกรกฎนะคะ และในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ฝ่ายใดนั้นเป็นคนที่อายุน้อยกว่ากันนะคะ ฟังดีๆนะ คนนั้นจะเป็นคนที่รักอิสระ รักความเจ้าสำราญ และก็ไม่ชอบให้แฟนหรือใครนั้นมาบังคับ มาโทรตามตลอดเวลาหรืออะไรเงี้ย จะรู้สึกอึดอัด จะรู้สึกถึงการเหมือนติดคุกอะนะคะ มันเหมือนขาดอิสรภาพอะไรเงี้ย อย่าทำให้รู้สึกแบบนี้ เพราะว่าความรักนั้นมันอาจจะไม่ไปถึงฝั่งฝันได้นะคะ นะ และมีชาวราศีกรกฎบางคนมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกล ไปต่างจังหวัด หรือบางคนไกลกว่านั้นคือต่างประเทศเลยก็มีเช่นเดียวกันนะคะ มีกระเป๋าเดินทาง นั่นหมายความว่าจะมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนั่นเองนะคะ บางคนมีการทำวีซ่าร่ำเรียนภาษานะคะ อยากจะไปทำงานต่างประเทศนะคะ หรือว่าอยากจะไปเยี่ยมเยียนแฟน หรือจะตามสามีหรือภรรยาไปอยู่ที่ต่างประเทศ ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงในช่วงปัจจุบันนี้ด้วยนั่นเองนะคะ ต่อมาเป็นไพ่สี่ดาบ ในช่วงปัจจุบันของชาวราศีกรกฎหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นั้นบล็อกอีกคนหนึ่งเอาไว้นะคะ จะบล็อกกันทางเบอร์ ไลน์ Facebook Instagram Twitter ไลน์ หรือช่องทางไหนก็ตามที่เป็นการติดต่อกันนะคะ มันเหมือนว่าอยากหยุดพัก มันเหมือนว่าเหนื่อย มันเหมือนว่า เอ๊ะ ฉันเหนื่อยกับความสัมพันธ์แบบนี้แล้ว ไม่ใช่ว่าหมดรักนะ แต่ว่ามันเหนื่อยนะคะนะ ความสัมพันธ์หลายๆคนที่จบลงก็เพราะว่าเริ่มจากความเหนื่อยกับความห่างนะ แล้วก็ค่อยๆจางจืดจางลงไปเรื่อยๆนะคะ นะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่อันตราย บางคนอาจจะให้โอกาสเขาไปเยอะแล้ว โกหกหลายครั้งให้โอกาสให้อภัยไปหลายครั้งแล้วดูไม่สำนึกไม่อะไรเลย ฉันรู้สึกเหนื่อยจังเลย จึงเกิดการบล็อกกันเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ โอเค ในช่วงปัจจุบันของชาวราศีกรกฎ ส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีเมถุน ราศีธาตุน้ำ ราศีธาตุไฟ ราศีธาตุลมด้วย ต่อมาจะขอดูไพ่ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้นะคะ ก็คือในเดือนพฤษภาคมนี้ให้กับชาวราศีกรกฎนั่นเองนะคะราศีกรกฎนะ โอเค King of Wands Wheel of Fortune เก้าไม้ สามเหรียญ และก็ต่อมาด้วย Strength โอเค King of Wands ผู้หญิงชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้มีโอกาสที่จะได้คบหาดูใจกับผู้ชายที่อายุมากกว่าคุณ แถมเขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานของเขาด้วย หรือหน้าที่การงานของเขาต้องมีความรับผิดชอบสูงก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ บางทีคุณอาจจะเห็นว่าเขามีเวลาให้กับการทำงานมากยิ่งขึ้น จนบางทีคุณคิดว่าอยากจะมีเวลากับเขาบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ แต่คุณก็ควรเข้าใจในหน้าที่การงานของเขาด้วย เพราะว่าต้องใช้ความรับผิดชอบสูงนั่นเองนะคะ ถึงจะมีความรักที่ยืนยาวต่อกันได้ ต้องเข้าใจในการทำงานของเขานั่นเองนะคะ และต่อมาผู้ชายชาวราศีกรกฎ ก็ การทำงานของคุณต้องมาเป็นที่หนึ่งนะคะเพราะว่าคุณโฟกัสในเรื่องของการทำงานมาเป็นระดับหนึ่ง อันนี้ก็คือผู้ชายชาวราศีกรกฎนะ แล้วก็หน้าที่การงานความมั่นคงในชีวิตบางทีคุณเป็นถึงระดับหัวหน้า เป็นเจ้าของกิจการ เป็นเจ้าของธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ จึงทำให้คุณนั้นต้องรับผิดชอบมากยิ่งขึ้นนะคะ จึงไม่ค่อยที่จะมีเวลาไปหาความรักหรือไขว่คว้าหาความรัก หรือถ้ามีความรักนะคะ คุณก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนว่างงานว่างั้นเถอะนะคะ นะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา กงล้อแห่งเขาเรียกว่าอะไร โชคลาภหรือว่า กงล้อแห่ง กงกรรมกงเกวียนก็ยังได้เลยนะคะ เป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่าชาวราศีกรกฎไม่ว่าจะผู้หญิงหรือก็ผู้ชายก็แล้วแต่หรือเพศที่สามหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อาจารย์รู้สึกว่าการกระทำกรรมเกิดจากการกระทำของคุณ สิ่งที่คุณเคยทำในอดีตมันจะมาส่งผลถึงคุณในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ บางคนอาจจะเคยทำกรรมดีร่วมกันกับคนอื่นนะคะ ทำบุญทำสิ่งนั้นสิ่งนี้โดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน แต่ผลของมันจะมาส่งผลกับคุณในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นั่นเองนะคะ คุณไม่ต้องแบบน้อยใจว่าเอ๊ะฉันทำดีมาเกือบทั้งชีวิตแล้วทำไมมันยังไม่แบบ มันยังไม่เห็นผลหรืออะไรเงี้ย ไม่ต้องตกใจนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้คุณจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างหรือว่าชัดเจนมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าชาวราศีกรกฎคนใดที่เคยทำกรรมไม่ดีกับใครไว้ ไปสร้างศัตรูหรือว่าอะไรเงี้ยนะคะ กรรมเหล่านั้นมันก็จะส่งผลกับคุณเช่นเดียวกันในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ นะ และ ถ้าเกิดว่าใครทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกรกฎ ไม่ต้องไปแก้แค้น ไม่ต้องไปเครียดแค้นชิงชัง แต่งตัวสวยๆหล่อๆนะคะ รอดูผลกรรม กรรมจากการกระทำของเขาเองนะคะ คุณแค่ดูนะคะว่าเอ๊ะสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณเขาจะได้รับเอง นะ ต่อมา เป็นไพ่เก้าไม้ ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะ ต้องอดทน ต้องทนทำอะไรซ้ำๆเดิมๆ โดยที่ตัวเองนั้นยัง ไม่พัฒนาไม่ เกิดการเรียนรู้กันเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้ ขอเรียกไพ่ใบนี้ว่าเจ็บแล้วไม่จำ สำหรับบางคู่นะ คบกับคนคนนี้มานานแล้วทะเลาะกันแล้วมีการงอนกันเลิกกันมาพักนึงแล้วก็กลับมาคบกันเหมือนเดิมนะ เหมือนไม่ได้เรียนรู้ เหมือนไม่ได้เข้าใจว่าสิ่งที่เขาเคยทำหรือสิ่งที่ผิดพลาดในอดีตนั้น นำมาแก้ไขนำมาเรียนรู้เลยนะคะ จึงเรียกไพ่ใบนี้ว่าเจ็บแล้วไม่จำนะ ง่ายๆ ต่อมา เป็นไพ่สามเหรียญ ไพ่ใบนี้นะคะ การทำงานหรือว่าชาวราศีกรกฎใครเป็นนักขายใครเป็นเซลล์นะคะ คุณค่อนข้างทำงานนั้นได้ดีมากๆ โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว หรืออาจจะมีธุรกิจซื้อขายออนไลน์อะไรประมาณนี้ จะค่อนข้างที่จะมีฐานลูกค้าเดิมอยู่แล้วที่แวะเวียนกันมาอุดหนุนคุณนะคะ แต่ในเรื่องของความรักนะคะ บางทีนะคะคุณก้มหน้าก้มตาทำงานทำมาหากินจนเกินไปจนไม่มีเวลาที่จะไปหาหรือไขว่คว้าหาความรักสักเท่าไหร่นักนะ จึงเกิดเป็น แม่สื่อพ่อชักกันเกิดขึ้น อาจจะมาในรูปแบบของเพื่อน อาจจะมาในรูปแบบของครอบครัว แนะนำให้คุณรู้จักกับคนนั้นคนนี้สิ กลัวว่าเราจะขึ้นคานหรือเปล่าหรืออะไรประมาณนี้นะคะ จึงมีแบบว่า connection นะคะ อยากให้เราได้ รู้จักกับคนนั้นคนนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ และในการทำงานส่วนใหญ่ของชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ นะคะ ไม่ค่อยได้เจอกับผู้คนใหม่ๆ จะทำงานก็อยู่แต่ในออฟฟิศอยู่ในบริษัท ถ้าเป็นเรียนหนังสือก็อยู่ในสถาบันอยู่ในโรงเรียนมหาลัยเดียวกันอะไรประมาณนี้ ความรักจึงเกิดจากความใกล้ชิด บางคน เกิดการใกล้ชิดจนแบบ แอบรักเพื่อน แอบรักเพื่อนสนิท แอบรักเพื่อนร่วมห้อง แอบรักเพื่อนร่วมงาน แอบรักเพื่อนร่วมสถาบัน แอบรักเพื่อนร่วมบริษัทอะไรก็ว่ากันไปนั่นเองนะคะ จากความใกล้ชิดกันนะคะ ต่อมาก็คือสเตน ไพ่ใบนี้ในช่วงเดือนพฤษภาคมของชาวราศีกรกฎนั้น บอกให้รู้ว่าคุณเคยคบกับชาวราศีสิงห์หรือกำลังคบกับชาวราศีสิงห์นั่นเองนะคะ และผู้หญิงชาวราศีกรกฎ คุณเป็นผู้หญิงที่เก่ง แกร่ง working woman นะคะ ไม่งอผู้ชาย จนทำให้บางทีดูจากภายนอกคุณเป็นคนที่อ่อนหวานน่ารักนะคะ แต่ภายในจิตใจแล้วคุณเป็นคนที่เข้มแข็ง เขาเรียกว่าอ่อนนอกแต่แข็งในนั่นเองนะคะ และไพ่ใบนี้ยังบอกให้รู้ว่าสามารถที่จะข่มสามีได้ด้วยนะนะคะ หรือสามีให้ความเกรงใจหรือกลัวนั่นเองนะคะ และกรณีของผู้ชายชาวราศีกรกฎไพ่สเตนยังบอกให้รู้ว่าตรงไปตรงมาเลยนะคะ ก็คือกลัวภรรยากลัวแฟนนะคะ คือจะตัดสินใจจะคิดจะทำอะไรจะต้องมีการปรึกษาภรรยาหรือว่าแฟนก่อนทุกครั้งนะคะ ที่จะร่วมตัดสินใจนั่นเองจะตัดสินใจโดยลำพังเลยไม่ได้นะคะ โอเค ส่วนใหญ่ ในเดือนพฤษภาคมชาวราศีกรกฎนั้นคบหาดูใจกับชาวธาตุไฟนะคะ ธาตุดิน ราศีสิงห์ ต่อมาจะขอดูไพ่สรุปนะ ให้กับชาว ราศีกรกฎนะคะ The High Priestess The Fool และก็ไพ่สามไม้นั่นเองนะ โอเคไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกคือไพ่ The High Priestess เป็นไพ่ประจำราศีมีน มีชาวราศีกรกฎที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีมีนอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้ ก็เป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่าผู้หญิงชาวราศีกรกฎนั้นนะคะ คุณ อารมณ์ค่อนข้างอ่อนไหวง่าย เซนซิทีฟง่ายในเรื่องของความพูดในเรื่องของการกระทำในช่วงนี้คุณจะค่อนข้างเซนซิทีฟนะคะ ในเรื่องของความรักเช่นเดียวกัน ถ้าใครมาทำดีด้วยนิดๆหน่อยๆ คุณอาจจะใจอ่อน คบหาดูใจหรือเปิดใจคบกับคนนั้นคนนี้ได้ง่ายๆนะคะ จึงอาจจะหลงไปคบหาดูใจกับคนที่มีเจ้าของแล้วหรือมีครอบครัวแล้วนะคะ เพราะว่าคุณจะมีเสน่ห์กับคนที่มีเจ้าของแล้วมากๆในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ต้องระวังนิดนึง แล้วคุณอาจจะได้ตำแหน่งมา ก็คือตำแหน่ง ภรรยาน้อยนั่นเองนะคะ ที่คุณอาจจะไม่อยากได้หรือคุณอาจจะไม่ได้ปลื้มสักเท่าไหร่นักนะคะ ต่อมาก็คือผู้ชายชาวราศีกรกฎ ไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่าค่อนข้างที่จะอีกด้านหนึ่งมีแสง อีกด้านหนึ่งก็มีเงามืดนะคะ รู้สึกว่าจะมีการคบซ้อน คบหาดูใจกับคนหนึ่งแบบลับๆ หรือต่างฝ่ายต่างมีคนของตัวเองอยู่แล้ว แต่ก็มาคบหาดูใจกัน อย่างนี้ก็ได้คือเช่นเดียวกันนะอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ เป็นความรักที่แบบ หลบๆซ่อนๆ เป็นความรักที่รักซ้อนซ่อนเงื่อนว่างั้นเถอะนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ The Fool ไพ่ใบนี้มีความอิสระเจ้าสำราญชอบเดินทางชอบเดินทางท่องเที่ยวในแนว adventure ไม่ชอบอยู่กับที่อะไรประมาณนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎ คนใดที่คบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณในช่วงนี้ แฟนคนนี้นะเขาเป็นคนที่รักอิสระ ชอบการเดินทางชอบแนว adventure นะ ถ้าเขาได้เดินทางได้ไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ เขาจะมีความสุข เขาจะมี happy มากๆนะคะ แต่คุณไม่ควรที่จะไปควบคุมชีวิตเขา ไม่ควรที่จะไปโทรตามโทรจิกตลอดเวลา มันไม่ใช่ แล้วอาจจะทำให้เขารู้สึกหงุดหงิด รู้สึกอึดอัด รู้สึกไม่เป็นตัวเอง รู้สึกขาดความเป็นอิสระได้ อาจจะทำให้ความรักนั้นสั่นคลอนได้นั่นเอง ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะ และสำหรับชาวราศีกรกฎมีโอกาสที่โอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศ หรือต่างจังหวัดด้วยเช่นเดียวกัน อาจจะเดินทางไปทำงาน หรืออาจจะเดินทางไปเยี่ยมเยียนแฟนหรือคนรักที่อยู่ต่างประเทศ หรือเขาจะเดินทางมาเยี่ยมเยียนที่ประเทศของคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั่นเองเนาะ ต่อมาเป็นไพ่สามไม้ ไพ่ใบนี้ก็บอกให้รู้ว่าเป็นความรักที่เขาเรียกว่ารอคอยนะบางคน ความรักความสัมพันธ์จบกันไปนานแล้วแต่ก็ยังรอคอยเขากลับมา รอคอยว่าเราสองคนนั้นจะได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมกันได้อีกไหมนะคะถึงแม้เวลาจะผ่านไปเนิ่นนานแค่ไหนก็ตามเขาคนนั้นยังคงอยู่ในความรู้สึกตลอดนะคะอาจจะเป็นไพ่ใบนี้อาจจะเป็นตัวแทนความรู้สึกของชาวราศีกรกฎหรืออาจจะเป็นตัวแทนความรู้สึกของคู่รักของชาวราศีกรกฎก็ได้ที่ยังรู้สึกแบบ แอบอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆอยากจะมีความหวังในใจลึกๆว่าจะได้กลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะโอเคอันนี้ก็เป็นไพ่ของชาวราศีกรกฎนะคะไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ